ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โอ้โหท่านผู้ชม มาดูเหล็กนะ เหล็กสตงท่านผู้ชมนี่เขาถ่ายมาให้ดู ปรากฏว่า ทำไมมันงออย่างเงี้ยล่ะมันงอแบบว่า งอแบบ จะเรียกว่างอเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ไหม นะ เพราะมันงอแบบโค้งอย่างเงี้ย แล้วมันก็หักปุ๊กเลยอ่ะ โอ้โหดูสภาพดิท่านผู้ชม โอ้ยเนาะ <laughs> นะ แล้วเหล็กนี่ก็ นะครับ โอ้ยยิ่งเห็นแล้วก็ยิ่งน่าสมเพชเวทนา กับตึกนี้จริงๆนะ ยิ่งเห็นยิ่งน่าสงสารน่าสงสารเข้าไปอีก เนี่ยปรากฏผ่านมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้ว นะครับไม่มีผู้รอดชีวิตแล้วมั้งป่านนี้ ใช่ไหม โอ้โห นะครับ14วันไม่ได้กินข้าวกินน้ำ ตอนนี้ก็15วันแล้วสงกรานต์ตอนนี้ก็จนเขาเล่นจนสงกรานต์กันแล้วตอนนี้ นะ นะครับใครก็ได้ไปช่วยฉีดน้ำให้ นะพี่ๆแถวนั้นเขาเล่นสงกรานต์หน่อยก็ดีนะ ทุกวันนี้พี่เขาก็ยังไม่ได้หยุดงานเลยนะหมายพี่คนงานเขาเรียกว่าอะไรเจาะขุด นะ พี่เขาก็อยากจะกลับบ้านเล่นสงกรานต์นะแต่เขาก็ไม่ได้เขาก็ต้องเสียสละอยู่ทำการ ขุดเจาะเหล็กเส้นอะไรพวกเนี้ย นะครับ โอ้โห ดูสิฮะ โอ้ย นั่นแหละไอ้ตรงที่เป็นข้อต่อนี่ก็โอ้โห นะข้อต่อเหล็กเส้นนี่ นะไม่รู้หลุดไปกี่เส้นนะครับ เอาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ก็แล้วกัน นะ ไม่รู้จะพูดยังไงกับเหล็กเส้นตรงนี้ นะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะงอเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยโอ้โห จริงๆมันหักลงมามันก็น่าจะหักเป็นแบบ มันก็ไม่น่าจะขาดหรอกใช่ไหมท่านผู้ชมถ้ามันเหนียวอ่ะนะถ้าเหล็กมันเหนียวถ้าเหล็กมันอะไรมันก็น่าจะแบบอยู่สภาพดีๆตรงๆใช่ไหมแต่นี่มันหักเป็นงอแบบโอ้โห แล้วมันหลุดออกจากปูนแบบ มันหลุดล่อนง่ายๆนึกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ นึกว่าเป็นดินสอพองอ่ะท่านผู้ชมนึกว่าเอาดินสอพองไปสร้างอ่ะ หลุดง่ายมากเลยหลุดจากปูนอ่ะ โอ้โห เนี่ยเขาไปตรวจสอบอีกปูนโรงงานปูนไม่ได้มอก. นะ นะครับ ยิ่งขุดก็ยิ่งเจอนะ ไอ้ตึกนี้ ตึกสตง.นี่นะฮะ แล้วสร้างใหม่นี่มันจะใช้บริษัทเดิมอีกก็เปล่าก็ไม่รู้ นะขอให้มันใช้บริษัทเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกบริษัท นะ ผู้รับเหมาเดิมนั่นแหละ นะแล้วขอให้มันได้เจอแผ่นดินไหวแบบเดิมอีกแหละ ไอ้พวกที่ทำงานอยู่นะมันจะได้ ถล่มอีก <laughs> ต่อให้มึงสร้าง ชั้นไม่สูงหรือมึงก็ถล่มถ้ามึงใช้เหล็กอย่างเงี้ย ใช่ไหม ต่อให้สร้าง5ชั้นต่อให้สร้าง3ชั้นมึงก็ถล่มอยู่ดีแหละถ้ามึงใช้เหล็กอย่างเงี้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ